ส2องชินะบัญชนชยาสนาคตาพุทธาเชตวามาลังสวานังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังกัลาธโยพุทธาอัฏฐวีสตินายกาสัพเพปฏิติตาไมหังมัทธเกเต,เตมุนิสลาสีเสปฏิติโตไมหังพุทธโทธธรรมโมทวิโลจเนสังโคปฏิติโตไมหังอุอเลสพ,พะกุณากาโล หะถ้ายีมีอนุรุทโทสาลีปุตโตจะทักขินีกุนตัญโญปิติภาคสมิงมูลคลานโนจาวาะว่าเมื่อกี้ทักขินีเสวนังไม่หังอาสุงอนันทะราหุโลโัสโปจะมหานาโมอุปาสุงวามะโสตะเกเกสโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปภังคโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสวิโตงุนิบุงโคโวกุมารกสโปเถโรมเหสีจิตตะวากโก โสไมหังวัฒนีนิจังปฏิทฐาสิกุณากโลปุณนโนูอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทะสีวลีเทลาปัญจะอิเมชาตานลาเตติลากามะมะเศส,สาสีติมหาเทลาวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเทลาชิตาวันโตชิโนรสาชะลันตาสีละเตเชนะอังคะมังเคสุสันทิตา รตะน,งตน,ตตนังปุรโตอาสิทักขิเนไม่เมตตสุตตะกังทัชคังปัจฉโตอาสิอาสิวาเมอังคุลิมาละกังขันธะโมละปลิตตันจะอาตาาติยะสุตตะลังสุตตะกังอากาเสชะทะนงังอาสิเสสาปากาละสันทิตาชินานาวะละสังยุตตาสังสัตตปากาละลังกตาวาตะปิตาทสัญชาตาพาพาหิลั ชตุปัทวาอเสสาวิณยังยันตุอนันตะจินเตชะสาวัสตโตเมสกิตเจนะสัทธาสัมพุทธบัญชาเลชินะปัญชละมัดชมหิวิหะลันตังมหิตลีสัทธาปาเลนตุเตสัทธาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุกุตโตสุลโคชินานุภาเวนะชิตุปัทถวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังโคสังคานุภาเวนะชิตันตลาโย ο, สัทธัมมานุภาวะปาดิโตจัตลามิชินะปัญเชลติ13พาหุงมหากาพาหุงสหสหสภะนิมิภะนิมะมิตะสาวุทันตังคีเมขลังอุทิตะโคละสะเนสเสนะ มาลังธานาทิธรรมะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวัตุเตชยมังคลานิมาลาติเลกะมะพิยุชิตะสพ,พระรติงโคลัมปนาละวะกะมะขะมะถัตทะยะขังขันตีสุทันตาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวะตุเมชยมังคลานินาลาคิลิงคะชะวังอติมัตตะภูทัง ทา,ทาวัคคิจักกะมะสะนีวสุทาลุนันตังเมตตมพุทเสกะวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาประวัตุเตชะยมังคลานิอุกิตตะคัคขะมะติหัตสุทาลุนันตังทาวันติโยชนะปะถังคุลิมาละวันตังอิธีพิสังขะตะมนโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาประวัตตุเตชะยมังคลานิ กัตตวานะกัถามุทะลังอิวะคับพินิยากินจายะทุตถะวจนังชนะชนะกายะมัชเชสันเตนะโสมะวิตินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายะมติสัจจะกวาทะเกตุงวาทาพิโลปิตะมนังอติปันทะปูตังปัญญาปฏิปะชลิโตชิตะวามุนินโท ตันเตชัสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทะผู้ชักขังวิผู้ทางมะมหิตทิงปุตเตนะเทละผู้ชักเคนะธรรมาปายันโตอิทูปเทสะวิตินาจิตวามุนินโทตันเตชัสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหาทิฏฐิผู้ชักเคนะสุทธะหัดถังพัมมังวิสุทธิวิสุทธิชุติมิทธิภกาพิธานัง ยานาคเทนะวิตินาจิตวามุนินโทตันเตชาาะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคละอัตคาถาโยวาจนโนทินทินีสารเตมตันทีหิตวาณนเนีกะวิวิธานิจุปัฏทวานิโมขังสุขังอธิฆะเมยยะนารสปัญโยมหากาลุกาลุนิโกนาโถหิตายะสัพพะปานิหนัง ภุเรตวาปาและมีสัพพาปาปัตโตสัมโพธิมุตตังมุตตมังเอเตนะสัจวัตเจนะโหตุเตชยมังขลังชยันโตโพธิมูลีสักยานังนันทิวัตตะโนเอวังตะวังวิชโยโหติชยสุชยมังคะเลอปลาชิตะปัลลังเกสีเสปทะวิปโปคะเลอภิเสเกสัพพะพุทธานังอัคปัตโตปโมทติสุนั ขัดตังสุมังกลังสุปะพาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโทจะสุยิถังพัมมะจาริสุปักขคีนางกายะกัมังวาจากัมังปักขคีนางปักขคีนางมโนกัมังปะนิทีเตปักขีนาปักขคีนานิกัตะวารพันตัดถีปักขคีณีพระวัตตุสัพพระวัตตุสัพพมังกลังละขัตตุสัพพระเทวตา สัพพะพุทธานุภาเวนะสัทธาโสตถีพระวันตุเตพระวัตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสัทธาโสตถีพระวันตุเตพระวัตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาโสตถีพระวันตุเต14ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปกะเลโพธิกะเลตะหิงตะหิง ตาธรรมธาเนนะพระพระวันเตปูชิตตาโสดถิงกะลุนเทเตถวิหาระมันทะเลเทลาจะมัชฌานวากาจะพิกโกวสารามิกาธาณปตีอุปาสากาคามาจะเทสานิขมาจะอิสลาสัปปาณภูตาสุกิตาพระวันตุเตชะลาผู้ชายเยปิจะอันทะสัมภวา สังเสธชาตาอัฏฐวปปปปาติกานิญญานิกรธรรมวรางปฏิจะเตสัพเพปิทุกสะกะโลตุสังขะยังถาตุถาตุจิลังสตังธรรมูธรรมัตทลาจะปุขลาสังโคโหตุสมะโควะอัฏฐายะจะอิตายจะอัมจะอัมเหรักขตุสัต สัมธรม,มสัมเพปิธรรม,มะจาลิโนวุตติงสัมปาปุเนยามะธรรม,มอรลิยป,ปะเวทิเตปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาส,าสนีสัมมาทาลังประเวทฉันโตกาเลเทโวปวัสตุวุธิภาวายะสัตตานังสมิติงสมิทางเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัตลชังนิจังลักขันตุปุตตะกัง เอวังธรรมมีณราชาโนปะชังลักขันตุสัพพตาสิบห้าเทวเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขับปัตตาจะนิทุกขาอภยัพพยัปปัตตาจะนิพยยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิบานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัพพตังปุญญสัมปะทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทะทันตุสทายะศีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิลตาโหนตุคัตฉันตุเทวตาขตาสพเพพุทธาพระลัปตาปัจเจกานันจะยังพระสังพระลังอัลหันตานันจะเตเชนละลักขังพันธามิสัพพโสสิบหกสุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังกลังลักขันตุสัพพ a t h e v a สัพพะพุทธานุภาเวนะโสตีโหตุนิลันตลังโหตุสัพพังสุมังกลังลักขันตุสัพพ a t h e v a สัพพะธรรมานุภาเวนะโสตีโหตุนิลันตลังโหตุสัพ Different สพังส, Magazine Stretch Anti สุมังกลังลักขันตุสัพพ a t h e v a สัพพะสังฆานุภาเวนะโสตีโหตุนิลันตลังด้วยอนุภาพ แห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนาตราัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพะระปณิสและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวสดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิตายอดเษฐี เหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหวคู่68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3สิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งภพระลิทิ์จงสำเร็จศักดิ์สิธทธิ์ุประการเทิน